สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวซนกับพาพี่น้องมาเลาะป่านะครับบ่าวซน สาวทรายนะครับ มาเลาะป่าเลาะดง พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนะครับ ว่าจะเป็นจังไดฝนตก เล็งมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ มามื้อนั้นยังเห็นแต่เชื้อรานะครับมื้อนี้มาเลาะเบิ่งใหม่นะครับ ว่าจะเป็นจังได มื้อนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับจะมาประมาณพี่น้อง มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับพิกัดนี่พิกัดเก่าพิกัดเดิมนะครับ เขตอุทยานภูผายนนะครับ พี่น้อง มาเลยนะครับ ตามมา นั่นเห็ดละโงกพี่น้อง นี่นะครับ แต่ว่าปีนี้บ่บ่หลายพี่น้องบ่ดก เพราะว่าเห็ดเพาะออกนะครับ เห็ดเพาะออกหลาย ปีนี้นะครับ เห็ดละโงกจะบ่ค่อยหลาย นี่ ดอกแรกแหกบานก็แม่นเห็ดละโงกนะครับละโงกเหลือง
จะเป็นคือสุดก่อนเลย เบิดปลามีอยู่สามดอก ออกยั่วน้ำลาย
มาลุ้น
โอ้เห็ดผงคม
บ่พอเห็ดละโงกก็พอเห็ดเพิ่ง
เป็นหมู่อีหลี
โอ้โห
บ่ได้นะบ่ได้ใหญ่แต่แบบนี้
บ่ใหญ่ จิ้มเอา มันสิหัก
บ่ฮักคุณนะ
เชื้อรามัน
นะ
โอ้สุดยอด
งามอีหลี
ของแท้ของแท้ของแท้
มันจิ้มกันมันบ่อยากดอกใหญ่
อืมมันบ่อยากใหญ่มันออกดอกนะ ปีนี้รู้สึกว่าเห็ดเพิ่งหวายนะครับ เห็ดเพิ่งหวาย จะออกดี
มันก็ซ้ำนี้ได้เห็ดเผิงอันนี้ มันบ่แดด
อืม
จับน้อยๆหนึ่งก็ คอหัก
คอหัก แต่ว่าตีนมันจะขม ดอกจะบ่ค่อยขม
อันนี้ จับน้อยเดียวก็หัก
โอ้ยพี่น้อง นะครับนี่ นี่เห็ดเพิ่งหวานกำลังออกนี่
อืม เปิดประมาณกลาง
โอ้ยลืมหิน สุดยอดขนาดเลย
ยุง สุดยอดก็เฮ็ดก็คือยุง ตัวกวนมาเลย <laughs> เข้ากล้องนะเนี่ยนะ ขอเข้ากล้องน้ำแน่แล้วนะ
เวลาถ่าย อยากมากวนโลด อยากมาเป็นพระเอกโลด ปาดปุ่มนี่ สุดยอด เพราะมันบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่ แล้วมันก็เป็นมันก็ฝ่อตายนี่
อืม มันดกโพด
อืม
นั่นแหละยังวะ โอ้ดอกใหญ่งามเนี่ยตัวนี้นะ
เห็ดระโงกได้สามดอก กินเห็ดผึ้งขมแทน โอ้ย
รู้ รู้แล้วรู้แล้ว เรื่องขมก็ได้ สุดยอดเลย มหาอุด ยุง ร้ายกว่าเสือ ระหว่างกรงเสือกับกรงยุงจะอยู่กรงไหน ไม่อยู่
คงเชื่อกระตายคือกันล่ะ
ไข่ ไข่ละโงกพี่น้อง พ่อไข่เดียว นี่ เอาโฟ แม่พี่น้อง คักนะครับกำลังเป็นไข่ หมานอยู่พี่น้องนะครับ นี่นะครับ พอได้พอได้นะครับพอได้แกงพี่น้องมื้อนี้นะครับเห็ดละโงกกำลังพี่น้องกำลังนะครับ กำลังออกเลยนะครับเห็ดละโงก เห็ดเผึ่งนะครับ ในพ่อแกงพี่น้องสำหรับหมายนี่นะครับคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่ากับบ่ บ่เสียหายนะครับ พอได้แกงนะครับสำหรับ เริ่มต้นฤดูกาลนะครับเห็ดเพาะเริ่มวาย เห็ดอื่นก็เริ่มออกนะครับแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้อง สวัสดีครับ